ชชาชนเขาเรียกว่าเป็นประชาชนผู้ตื่นรู้ประชาชนผู้กระตือรือร้นนะคะจริงๆเราควรมีประชาชนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะซึ่งเป็นผู้ที่รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของประเทศทีนี้ประเด็นที่เขาอยากให้เรียนกานั่งคุยยืนคุยท้องจำสายฝนตรงนี้ก็คือว่าเขาถามว่าอะไรคือความฝันอะไรคือความหวังของพวกเรานะคะ เมื่อเรามีนายกรัฐมนตรีคนที่30สำหรับนนั้นเองเนี่ยคิดว่าตั้งแต่เราเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้ประมาณ5 6 5 7วันเนาะฝุ่นมันยังตลบอยู่เลยยังตลบอยู่เลยเรายังไม่เห็นเส้นทางเรายังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนดังนั้นเราคงพูดไม่ได้ว่าความฝันและความหวังของเราอยู่ที่ไหน แต่สิ่งที่เราสามารถพูดได้อย่างชัดเจนตอนนี้ก็คือว่าก่อนถึงวันที่13ก็อีกไม่กี่วันแล้วสิ่งที่เราอยากจะพูดตรงนี้เพื่อให้ได้ยินไปถึงสภาก็คือว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากระบอบประชาธิปไตยที่มีพระหมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ต้องยึดหลักเสียงข้างมากซึ่งหมายถึงการเคารพการตัดสินใจของประชาชนอย่างเคร่งครัด และก็จริงจังเนื่องจากการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยนั้นเราได้ถ่ายโอนอำนาจของเราในฐานะปะททัจเจกบุคคลให้กับผู้แทนของเราหรือเรียกว่าสสนะคะหากผู้แทนของเราใช้อำนาจนั้นไม่เป็นไปนตามที่เขาหาเสียงแน่นอนถึง4ปีประชาชนก็จะริบอำนาจนั้นกลับคืน ผู้แทนคนใหม่ดังนั้นจึงไม่มีข้อห่วงใยใดที่สมาชิกวุฒิสภาจะต้องกังวลใจยังเชื่อว,ว่าประชาชนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนเราคงรู้สึกเหมือนกันว่าเราเฝ้าดูพักเก้าไกลเติบโตแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พักเก้าใจไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชนประชาชนก็สามารถเปลี่ยนใจได้แล้ววันนั้น าให้ที่สภาเคารพตล่อเจตจกำลงของประชาชนที่เขาได้ตัดสินใจเลือกพรกเก้าวใลไปแล้ว เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมาความคาดหวังของนิีิบ้านายกรัฐมนรีคนที่30ต้องเป็นนายกรัฐมนรีของคนไทยทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเลือกเขาหรือคนนั้นจะไม่เลือกเขาไม่ว่าคนนั้นจะเกลียดเขาหรือคนนั้นจะรักเขาพวกถึงออคดี คนไทยทุกคนโดยส่วนตัวนิเชื่อโดยสนิทใจนะคะว่าครั้งนี้ประเทศไทยกำลังจะรีสตาร์ตระบบประชาธิปไตยครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญมันเป็นการรีสตาร์ทที่เดิมพันด้วยปัญญาเดิมพันด้วยหัวใจและเดิมพันด้วยศรัทธาของผู้คนจำนวนมหาศาลดังนั้น มันสามารถมันมีพลังพอที่จะลบบาแดแผลลบความบอบช้ำของสังคมไทยซึ่งมีมาช้านานนะคะเชื่อเช่นนั้นว่าพลังศรัทธาพลังปัญญาแล้วก็เรื่อหัวใจของทุกๆคนที่ได้ใจพวกเราไปแล้ว14ล้านเสียงนะคะ คนที่สาสเข้าไปในสภาก็ายังมองเห็นไม่ชัดเพราะว่าฝุ่นมันยังไม่จางนะคะแต่เรียนเชื่อและก็มีความหวังว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยจะบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งว่านายรรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่สามสิชื่อว่านายพิธา เป็นนายกรัฐมบตรีคนที่30เหตุผลที่สำคัญก็คือ14ล้านเสียงใช่14ล้านเสียงไม่ใช่6 7ล้านเสียงแต่ภายใต้ระบบประชาธิปไตยคณิตศาสตร์ของมันก็มีสูงรของมันตา่างหากไม่เหมือนคณิตศาสตร์ที่ซื้อขายของกันในตลาดนะคะเราจะเอาคณิตศาสตร์แบบนั้นมาอธิบายพื้นที่ ประชาธิปไตยไม่ได้ดังนั้นสิริราเสียงเมื่อเป็นสีข้างมากก็เพียงพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะคะที่สําคัญนะคะเมื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเรามีความหวังเรามีความเชื่อนะคะว่าเขาจะนําระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมห,หากษัตริย์เป็นประมุขไปรับมือกับกระแส ทุกกลุ่มโลกไม่ว่าจะในชื่อของสงครามไม่ว่าในชื่อของอาชญากรรมระหว่างประเทศนะคะซึ่งเรียนเชื่อว่าถึงที่สุดคนหนุ่มสาวเท่านั้นที่จะเป็นผู้รับมือกับข้อท้าทายนี้ได้ หนุ่มสาวพักลวมรัฐบาลมีคนหนุ่มสาวจํานวนมากมายที่จะพาประเทศไทยไปที่ตรงนั้นนะคะสุดท้ายเน้กฝากถึงสวเนาะขอคาระวะขอขอบคุณสว50คนซึ่งในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองคุณคือสติคุณคือปัญญาของสังคมที่สำคัญ เป็นพิเศษคุณคือเสาหลักของประชาธิปไตย